กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านวันนี้พ่อเทืองในภาพพี่พระน้องมาติดตามตัวเลขกับคุณยายฟองเนาะครับผมเนาะ คุณยายฟองนี่เป็นคนหนึ่งที่นอนอยู่น้ำหัวน้ำสวนครับผมห่างไกลจากหมู่บ้านอยู่หลายเติบอยู่เนาะแต่อยู่ในป่ามัน แต่ว่าคุณยายฟองนี่มักจะฝันดีครับผม มักจะฝันดี มีผีไห้ผีหน้ามาบอก อย่างงวดที่ผ่านมาคือกันบ่ได้มาแต่ว่าคุณยายฟองมาโอ้ยเสียดายเนาะหมู่เจ้าบ่มา14 15เขาตรงเป๊ะเลยเพิ่นว่าเพราะมันออกหาหนึ่งเนาะครับผมเนาะว่าเป็นหยังครับผมผ่านไปแล้วคือผ่านเนาะบางทางมากก็บ่เจอกันงวดนี้ครับผม คุณยายฟองบอกว่า มั่นใจคือกัน เดี๋ยวพ่อเทืองจะพาพี่พาน้องไปสอบถามมึงเนาะตัวเลขที่คุณยายฟองมั่นใจจะเป็นเลขตัวใดชุดใด ไปฟังชัดๆจากปากคุณยายฟองนำกันเนาะครับผมเนาะแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง สตาร์ด้า Channel V2 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ คุณยายฟอง สวัสดีครับโอ
สวัสดีครับคุณยายฟองครับสวัสดีคร้
ยั
บ
งวดที่ผ่านมาเนาะบ่ได้มาหาคุณยายโอ้เสียดายครับ
คันมันเจ้ามาญาติถือเป๊ะอยู่เลยอย่างนี้
แม่นบ่ เป็นจังได๋คือว่าถือเปะ
ถือเป๊ะตัวมัน ลูกแม่มันน่ะก็15ลูกก็14ก็คิดว่าเลขสิออก14 15นี่แหละ 53 51 5ไรนี่ล่ะ
โอ้ยเต็มๆเลยเนาะ เต็มๆเลยเนาะคุณยายเนาะ
ถามอี
ฝันเห็นผู้ใดก่อนครับมาบอก14 15ว่างั้น
ข่อยย่างไป น้ำปลาน้ำเมี่ยงนี่ล่ะเขาหนีไปก่อนข่อยเขาก็ยืนบอกครับเฒ่าผู้ชายน่ะ ลูกไผใช่มาหลายแต่ลูกแม่มันก็15ลูกมันก็14เพิ่นมาจังซี่นะ
อ๋อเขาเจ้าบอกตรงๆเลยเนาะ
เขาเจ้าบอก
เพียงแต่เป็นตัวกลับ
บัดถามอีหน่อยหน่อยเรียกออกเท่าไร15 51นี่โอ้ยสิมัน ตัวฟัน
<laughs> โอ้ยเนาะ
คันมันอยู่บ้านสิซื้อร่องเบิ่งอยู่นะ
โอ้อันนี้อยู่ตรงไห้ตรงนั้นนะคุณยายเนาะเขาเจ้าบ่ได้มาพี่เนาะ
เออ
มันอยู่ไกลบ้านเอางวดเด็กๆคุณยายงวดนี่
5335นี่ล่ะ
5335แนวไหนอีก
5335ได้บ่มันผู้ใดมาบอก5335
มันคิดมักนะ
บ่แม่นยางไปพ่อบ่
บ่ จะมันคักหลาย
บ่มีไผมาบอกบ่ครับ บัดที่นี่ผู้เพิ่นเคยมาบอกเพิ่นมาเข้าฝันยังครับนี่
บ่ทันมาบ่ทันมา
โอ้ยังบ่ทันมาอยู่ แต่35 53 35หรือ53กันแน่ครับคุณแม่
53
53 53เด้อครับ FC บ่เป็น35 53
35 53 53 35ตัวเดียวกันล่ะครับผมไปแล้วต้องกลับมานำเนาะ
บัดที่นี่เลข3ตัวเหรอครับคุณแม่ฟ้องครับ
คันมันบ่ถืออย่าลาเลยล่ะ
เออบ่นะครับ <laughs> แนวทางเนาะเรื่องเนาะ
ไอ้เป็นแนวทาง
แนวทางครับเอา
ผู้เฒ่าจังซี่ล่ะครับผมท่านผู้ชมเนาะ ก็ย้านตั้งแต่ FC หาย
กำลังคิดอยู่ครับใจเย็นๆเด้อครับ เดี๋ยวเพิ่นตั้งสมาธิก่อน3ตัว ครับ
ตัวไหนครับคุณยายสามตัว ถ้าเอาสามตัวนี่ใส่ตัวไหนใส่
โอ้ย เขาก็เฮ็ดแปลบ่เป็นอันนั้นบ่เป็นนี่ล่ะ
บ่เป็น
เออ
บ่เป็นก็หาสามตัวเดียวนี่ล่ะสั่นเพิ่นว่า
เออ
ครับ
หาสามสามหานี่ล่ะไปแล้วก็กลับมานำครับผมท่านผู้ชมเนาะ
เออ เออ ค่ะ
ไปแล้วก็กลับมานำอยู่ใกล้ห้วยไข่น้องปานนี้บ่มีเจ้าที่เจ้าทางขึ้นมาหาบอกคุณยาย
บ่
บ่ได้ฝันเกี่ยวเพิ่นจักเทื่อบ่ แล้วงวดที่ผ่านมาที่เพิ่นบอก1415นี่แม่นผู้ใดบ่นี่
1415บ่
ครับ
โอ้ยฝันเห็นควาย ควายมันออกลูก ก็เลย <coughs> แปลไป ที่
เนี่ยผู้ใดสิบอกว่า14 15ซั่น
14 15นี่ ข้อยก็ฝัน จะมันฝันยังไงหรอหน่อยซื้อเอาเด้อ ว่าแต่เฮิงละ14กับ15 51นี่ละวางสินะ
อืม
มันก็ออกนะ
ครับ
อ๋อ
งวดนี้ได้53ครับ ครับ
สามตัวเดียวเข่งๆ
ครับพ่อเทืองครับ
บ่าวแอม
มันก็ บนมันก็ล่างเนาะมันก็ออกโตกลับ
ครับ
ไปจะสันได้เขามันเคยฝัน
แม่นครับ
มันออกโตกลับป่ะ
อืม คุณแม่อายุจักปีล่ะครับตอนนี้ครับ
85
85อืมครับผม ถามให้ FC เพิ่นซื่อๆดอกเนาะครับเนาะพ่อเทือง
แม่น เพื่อว่าท่านได้ชื่นชอบ
อ่า ครับ อายุ85ปี ครับ
โอ้ย โมเกิดพร้อมกันเขาก็ได้หลายเดี๋ยวคอยพ่อแม่ไปเอาใบเกิดซา
เป็นหยังอยากได้หลายสบซื้ออายุซื่อๆก็ได้
ก็ว่าอยากหลายๆหรอกมันน่ะ ยังหน่อยๆนึงว่ามันเฒ่าพอแห้งแล้วนะอย่างนี้
มันยังน้อย
ครับ
มันยังน้อยว่าจะโอ้คุณยาย มันบ่น้อยดอกคุณยายเอาอายุ17
อัน
18แห่งดีตัว เขาเจ้าก็อยากได้ผู้อายุน้อยๆแต่20กว่าปีจังซี่นี่คุณยายอยากได้หลายแท้บ่
มันก็โม่หลายๆนี่แหล้วเจ้าของยังบ่ทันได้
โอ้ยหลายก็อยากได้หลาย
อัน
โอ้ได้หลายก็อยากได้หลาย
ป่วยตัวบางหันไปหาหมอทีเที่ยหาเที่ยพุ่น
ใส่ก็ คุณยายน่ะบ่
ไปคลินิก
อ๋อก็
ผ้าคุลม คุลมเจ็บมา ห้าวท้องสันหลังก็เป็นกระเพาะอีก
อ๋อก็เลยอยากได้อายุหลายเพราะว่าเจ้าของบ่สบาย
เออ
ว่าอย่าสร้างว่าแต่เนาะ
เป็นเดือนตัวข่อย บางหันก็ไปนอนอยู่น้ำเขาตัว
เอาให้มักลองเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชม คุณยายฟ้องเพิ่นมักครับผมเป็นตัวเลขที่ชื่นชอบ
ครับ ถือไว้นะครับถือจริงๆนะครับคุณย่า
มันเป็นตัวเลขที่ชื่นชอบเนาะครับผมเนาะ ตัวเลขของเพิ่น งวดนี้53ครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกว่ามีคนมาบอก14 15ว่าซั่น ปรากฏว่าออก51เนาะครับผมเนาะ ไผมากก็ลองเก็บหน้าจอไว้เบิ่งครับผมมักกะจัดคัดให้เบิ่งเพราะความสนุกสนานเพราะเที่ยงเองก็ติดตามให้แค่เป็นแนวทาง เพราะว่าคุณยายนี่เคยฝันแม่น
ไปหาเพิ่นน่ะบ่เฮียนนั่น
อ๋อไปละครับผมไปละครับ อ้าว ชื่นชอบก็แคปหน้าจอคือพ่อเที่ยงว่านะครับให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานคลิปนี้พ่อเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าจะฝากไปใส่ครับท่านผู้ชมพ่อเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นสีผึ้งหนองช้างขอบคุณคุณยายฟังกันหลายครับขอบคุณหลายครับ
ขอบคุณ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขายเคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพ่อเทืองแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพ่อเทืองเอ้ยว่าซั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับ ครับ
มีพุทธคุณอยู่ด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสมจะว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับมื้อนั้น <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา